ไว้นี่โค้ด
ก็สีรุมเนี่ยที่ตั้งใจเลย
ทีมงานเนี่ยเลยครับ ได้ข้าวเยอะครับได้ข้าวเยอะเยอะจริง
ติดลมหุ้มเนาะ
โอ้
ติดลมหุ้ม
น่าจะตก เกือบไร่ละตันได้นะไร่ละตันน่าได้อยู่
ยุบแล้วได้มาตัวติดเลย
กข79ครับ
เลยเจ้านะเลยเจ้า หมดเลยตื้ออะไร กับเรียกเจ๊
ทีมงานเพียบ
เลยตลาดมายืมมาลึกเล็ก
ลาโมสิแม็กเอา
ตัวซีไว้ยุบ รำรวย
นู้นสับเรียบัตเนาะ อ๋อนี่จะเปลี่ยนเอาเมียนเลย ใช่ป่ะเลย
ไปทานที่นี่แต่ย้ายไปอยู่ข้างล่าง
ย้ายไปยะอ๋อย้ายไปข้างล่างแล้ว มาดูครับพี่ไม้ดู
กราวก็ดีเมฆกราวนี่ใกล้จะนั่งกราวใกล้เมฆจริง
งงเลยครับ ผมก็ เนี่ยประมาณ2 ไร่จริงๆนะเกี่ยว หรือประมาณครึ่งหนึ่งอีกเนี่ย นี่อุ้ม2 ตันเป็ดนะฮะ ก็ตกเกือบไร่ละตันได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ครับ